นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัง ธัมมัง สังฆังนะมัสสา มิ ก็นอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 มีนาคม 2566 ซึ่งพระพุทธเจ้าแสดง หลักหรือหัวใจคำสอนในพุทธศาสนาณ วัดเวฬุวัน ซึ่งเป็นวันสำคัญที่เรียกว่ามาฆบูชา วันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 แต่ปีไหนมี 8 2 หนก็จะเลื่อนมาอีก 1 เดือน เป็น ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 มันสำคัญ ในวันมาฆานี้ก็ประกอบไปด้วยองค์ 4 ประการ ดังที่เราทราบกันมาอยู่แล้ว พระภิกษุสงฆ์ ผู้ซึ่งปฏิบัติ ได้ฟังธรรมะของพระศาสดา ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ซึ่งบริวารส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของชฎิลสามพี่น้องท่านอุรุเวลกัสสปะ ขยากัสสปะนทีกัสสปะ พร้อมทั้งบริวารอีก 1,000 รูป เป็น 1,003 รูป นั่นก็มีพระภิกษุสงฆ์เป็นพระอรหันต์ ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้เองอีก รวมแล้วเป็น 1,250 รูป เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์ประเภทที่พระภิกษุทรงอุปสมบทให้เองด้วย มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย พระพุทธเจ้า ทรงลงพระปฏิโมกข์ที่เรียกว่าปาฏิสุทธิอุโบสถ อุโบสถปาฏิโมกข์ที่มีความบริสุทธิ์ เมื่อถึงพร้อมเช่นนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงหลักคำสอนเอาไว้ เพียงครั้งเดียวนะ เพียงครั้งเดียว ที่ว่า สัพพปาปัสสะกรณังเป็นภาษาบาลี กุศลสูปสัมปทาสจิตตประโยชปนัง เอตังพุทธศาสนัง หัวใจ คำสอน เราก็คงจะเข้าใจถึง หลักการทำงานของร่างกายก็คือหัวใจ เป็นอวัยวะที่ เราใช้ตลอด 24 ชั่วโมง แต่หัวใจหยุดเต้นทุกอย่างในโลกนี้ก็หมดความหมายแล้ว สิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่ก็จะหมดไป นั้นร่างกายนี้อยู่ได้เพียงลมหายใจเข้าออกน้อยๆนี้เท่านั้นเอง หัวใจจึงเป็นอวัยวะที่สำคัญ คำสอนที่สำคัญ คือการละบาปบำเพ็ญบุญทำใจให้ผ่องใส ทุกวันนี้ก็มี พุทธศาสนิกชนจำนวนมากละ แสวงการทำบุญกัน หลวงพ่อชาบอกแสวงหาแต่การทำบุญไม่ได้แสวงหาการละบาป คือทำบุญก็ทำไป มีผ้าป่ามีงานกฐินก็จะจัดการฉลองกัน กินเหล้าไป มีการเล่น มัวเมามากกว่าเดิม การละบาปนี่จึงเป็นการปฏิบัติในเบื้องต้น พวกเราทุกๆท่านก็ได้กระทำกันมาตลอดปี ความตนีทีเหนียวเป็นบาปทรัพย์ที่หามาได้มันยากลำบากซะเหลือเกิน กว่าจะได้ทรัพย์มาเราต้องศึกษาเราเล่าเรียนกว่าจะเจริญเติบโตมา ทำการงาน ก็ต้องอดทนสูงมาก ถึงจะได้ทรัพย์มา ทรัพย์ที่ได้มาแล้ว เราก็คิดว่า ทำประโยชน์ให้มากขึ้นสักหน่อย ในการทำบุญ และช่วยเหลือผู้ยากไร้ตามกำลังของเรา เราจะทำบุญที่เป็นสาธารณะทำถนนทำไฟฟ้าขุดบ่อ ทำศาลา ผู้ที่ได้รับความทุกข์ก็จะได้มีความสะดวกสบาย ทำถนนหนทางต่างๆ บางคนก็ฉลาดถวายค่าไฟฟ้า เพราะการสัญจรในเวลากลางคืน ภายในวัดวาทั้งหลายถ้าไม่มีไฟฟ้าก็ อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกัน ถ้าไปเหยียบสัตว์ที่มันมีอันตรายเช่นงูเป็นต้น นั้นการทำบุญทำทาน เท่ากับเราก็กำราบจิตที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวได้ เท่ากับเราละบาปละความตระหนี่ถี่เหนียวไป และบาปที่เกิดขึ้นทางไหนได้บ้างทางกาย ทางวาจา ทางใจ กายวาจา พวกเราวันนี้สมาทานซึ่งศีล 5 ศีล 8 ประการ ถึงพร้อมด้วยศีล เรานั่งอยู่ในนี้ถึงพร้อมด้วยทานถึงพร้อมด้วยศีล ฟังธรรมก็เป็นบุญอีกนี่ทำกุศล พระพุทธเจ้าจึงเทศถึงการละบาปก็ มาโยงกับอุดมการณ์ขึ้นว่าเรานั้น เป็นผู้ที่จะไม่เบียดเบียนใครทางวาจา ไม่พูดร้าย คนทุกวันนี้พูดร้ายกันเยอะ มากๆก็ทำร้ายกัน มุ่งร้ายกัน ยิ่งมันง่ายขึ้น เมื่อก่อนก็ต้องมาเจอตัวกันก็พูดร้ายใส่กัน เนื้อนินทาลับหลังแต่เดี๋ยวนี้ ก็โลกโซเชียลเราก็นินทาคนก็ได้ ว่าร้ายก็ได้นี่เป็นบาปทั้งนั้นนะ มุ่งเบียดเบียน เบียดเบียนกันมากโกหกกันก็มาก ไม่ต้องไปขโมยกันแบบก่อนแล้ว นะต้องไปปีน งัดประตูปีนหน้าต่างอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวนี้หายากแล้ว แบบใหม่ก็ขโมยกันเยอะ เบียดเบียนกันทางกายและก็วาจา อันนี้ไม่ใช่คำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ พระพุทธเจ้าสอนพระ แต่พระในที่นั้นเป็นพระอรหันต์นะ หมดกิจจบกิจแล้ว จิตบริสุทธิ์แล้วแต่ท่านวางหลักเอาไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังนี่แหละ ให้พระภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ประพฤติปฏิบัติตามหลักนี้ไว้ เมื่อเราบำเพ็ญบุญ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่ากุศล กุศลที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปคือการภาวนา การทำจิตให้สงบ นี่เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ มาก พวกเราก็คงจะได้ทำกันมาวัดนั่งสมาธิฟังธรรม รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกนี่เป็น อุบายวิธีให้จิตสงบ แล้วเราจะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ อัปปมาโนพุทโธ ระลึกถึงคุณของท่าน จิตก็ปีติอิ่มใจสุขใจเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็เชื่อมั่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีจิตที่บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน นี่ความเชื่อ นะความเชื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เราเห็นไหมก็ยังไม่เห็นนะ แต่มีความเชื่อมั่น ไม่หวั่นไหวแล้วไม่หวั่นไหวระดับหนึ่งนะ บางคนก็อาจจะ เปลี่ยนความเชื่อไปมั่งก็มีเนี่ย แต่ผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีสร้างสมอบรมมาแล้วก็ตั้งมั่น ในความเชื่อเอาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเรายังจะมีความโลภความโกรธความหลง แต่ถ้าพระพุทธเจ้าและพระองค์ทรงบริสุทธิ์ มีความเชื่อแต่ความเชื่อนี้ก็เหมือนกับ ความเชื่อของเด็กน้อยๆก่อนนะ แล้วก็มาปฏิบัติตามความเชื่อนั้นนะ ปฏิบัติพระองค์ทรงมีปัญญา เรานี้แม้มีความโลภขึ้นมาโกรธหลงขึ้นมา เล็กน้อยเราก็ยังละไม่ได้ นั้นพระพุทธเจ้าทรงละได้ ไม่ต้องอะไรหรอกทิ้งที่จะละยากเห็นไหม พระองค์ทรงมี พระนางยโสธราผู้มี ความสวยสดงดงามมากบุญบารมีมากมีลูกน้อยๆเพิ่งจะคลอดออกมาเนี่ย พระราหุล ราหุลโล บ่วงที่ผูกเอาไว้ในใจพระองค์ องค์ทรงมีจิตที่ตั้งมั่นนะ เพียงอายุ7 ขวบก็ทรงฌานได้แล้วอะ เข้าสมาธิทรงฌานได้ นี่ในพุทธประวัติ ก็ไม่ใช่พระองค์จะทรงนั่งสมาธิตอนครั้งเดียวนะ องค์ก็ทรงบำเพ็ญตลอดมา กว่าจะมาถึงอายุ29 ปีนี้พระองค์ก็ทรง ได้สมาธิชั้นสูงมากแล้ว จิตพระองค์ทรงนิ่งมาก แต่เมื่อจิต มีความรู้สึก เกิดยึดมั่นถือมั่น ในพระราหุลพระองค์ก็เห็นว่ามันเป็นของหนัก ผู้มีปัญญาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้มีอารมณ์ความคิดนิดนึง มันก็หนักมากสำหรับผู้ที่ท่านทรงฌาน หนักมาก เห็นว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้หนักใจ พระองค์ทรงเสียสละ ไปแสวงหาซึ่งโมกขธรรมก่อน คิดดูสิว่าอันนี้มันจะยากหรือมันจะง่าย ถ้าไม่ได้บำเพ็ญบารมี เสียสละมา จนบารมีเต็มแล้วตั้งแต่ สมัยพระองค์ทรงเสวยชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์พระเวสสันดร ต้องเสียสละทุกอย่าง ของที่รัก จะเป็น มันนางมัทรีจะเป็น โอรสของท่านกัณหาชาลีอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเราทรงเห็นพระองค์ทรงมีปัญญา ก็เชื่อมั่นในปัญญาของพระองค์ละ เชื่อมั่นในพุทธคุณละ ในความบริสุทธิ์ของพระองค์ในความเมตตาบารมีของพระองค์ที่ทรงสร้าง เสียสละเกิดตายเกิดตายในวัฏสงสาร เราลองคิดดูว่าชาตินี้เราเสียสละ เพื่อครอบครัวเราทำได้ แต่เราจะเสียสละกับคนที่เราไม่รู้จักอ่ะ มันก็ทำได้ยาก เห็นไหม แต่พระพุทธเจ้าทรงเสียสละเพื่อ มวลมนุษยชาติเทวดาพรหมทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ มีความทุกข์ พระองค์ตั้งมั่น นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย ไม่มีใครจะทำได้ละหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ เรามาระลึกถึงคุณของพระองค์ทั้งสามประการนี้ จิตก็สงบสมาธิตั้งมั่น ภาวนา ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ จิตนิ่งเลย ปิติอิ่มใจขนลุกขนชัน กายโยกไหว อิ่มใจสุขใจเหมือนมีความเย็น อยู่ในใจของเรานะ มือหายไปเท้าหายไป กายเบาขึ้นโอ้โหทำไมมันสบายเหลือเกิน แสดงว่า เรามีความรู้สึกไปทั่วกายนี้เราเป็นเราเนี่ย ร่างกายนี้มาถูกโลกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเราก็รู้สึกว่ามันหนักมีน้ำหนักกันมา ยิ่งจะมีน้ำหนักมากขึ้น เราก็รู้สึกหนักมากขึ้นในการ เคลื่อนไหว แต่เมื่อมีสมาธิ จิตของเราสงบนิ่ง ไม่รับรู้ในส่วนของร่างกาย จิตนิ่งสงบ ก็เลยรู้สึกว่าไม่มีร่างกายนี้มันโปร่งแสง นะ มันก็เบาสบายมันโล่งโปร่งแล้วกันนี่เห็นไหม นี่สมาธิเกิดมันก็ข่มกิเลสเอาไว้ได้ จนรู้สึกว่าไม่มีร่างกายเลยนะ ปิติจากขนลุกขนชันขึ้น มีอาการสู้ซ่าเกิดขึ้นมาเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง มีขนลุกขนชันอาการสู้ซ่าปิติน้ำตาไหลบางทีเราซาบซึ้งใจนะ น้ำตาไหลพากออกมานะ น้ำตาแห่งความสงบสุขแห่งปีติ เราก็เข้าใจก็อันนี้คือปีติความสงบใจ ปีติเกิดจากการที่เราได้ลาภได้ยศ สักคนมาสรรเสริญมีความสุข อันนี้ก็เป็นโลกธรรมเสริมลาภเสริมยศนินทาทุกข์ แต่ปิตินี้ความสงบนี้เกิดจากความดีที่เราได้ทำ กรรมดีที่เราได้สร้าง เป็นนามธรรม มีความสุขเกิดขึ้นที่ใจ นี่พระพุทธเจ้าก็ว่าอานิสงส์แห่งทานและก็ศีล อานิสงส์แห่งการภาวนาเกิดความสุขอย่างนี้ เราก็มีศรัทธา ที่จะปฏิบัติต่อไป ค้นคว้าหาความจริงต่อไปที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ว่าทำจิตให้ถึงพร้อม ก็เรื่องสมาธินี่เป็นหลัก นะเรื่องของทานก็ทำทุกประการที่ทำได้ ศีลก็พยายามรักษา สมาธิสติพยายามเจริญขึ้นมา พยายามทำ สิ่งที่มันผูกเราไว้ความเพลิดเพลินในโลกนี้แหละ มันจะผูกจิตเราไว้ทางนั้นแหละ แต่ถ้าผู้มีปัญญา เราก็ทำไปด้วยศึกษาเล่าเรียนทำการงานไปพร้อมกับการภาวนา เป็นอาหารของใจ เราศึกษาเราเรียนมี สติปัญญาในการหาทรัพย์อันนั้นเพื่อเราอยู่ในโลกนี้นะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้ให้ใจเราอิ่ม ได้มากเท่าไหร่ ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น สิ่งใดก็เป็นทุกข์เกิดขึ้นอีก แม้เราจะมีอะไรมากมายเราได้มาแล้วมันก็ยังทุกข์อีก เหตุให้ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ยังมี แต่เมื่อเรามาภาวนานะก็เกิดความสุขใจเกิดจากสมาธิ กุศลเกิดขึ้นมาแล้ว ให้เราพยายามทำกุศลให้ถึงพร้อมขึ้นมามากๆขึ้นมา ซึ่งทุกท่านก็เคยทำกันมาแล้ว จะเป็นทานเป็นศีลภาวนาทำกันมาตลอดทั้งปีแล้ว น่าภูมิใจ ได้เกิดกันเกิดขึ้นมาของเราในเบื้องต้นเกิดขึ้นมาในร่างกายที่ดีคือความเป็นมนุษย์ อันนี้สำคัญนะ ร่างกายที่เป็นมนุษย์นี้ ถ้าใจ ไม่ได้เป็นมนุษย์ด้วยเสียดายโอกาส ที่ได้ร่างกายที่ดี ถ้าคนที่ มีสติปัญญาก็พัฒนาใจให้เกิดอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการมีศีลห้าเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงประสูติครั้งแรกเป็นสิทธัตถราชกุมาร ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า พอตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ขึ้น15 ค่ำเดือน 6นั้น นั่นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเกิดขึ้นมาได้ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจยังไม่ใช่ ก็จะทำให้ร่างกายมันเสียหายไปด้วย แต่เมื่อเราเกิดขึ้นมาวันนี้หรือที่ผ่านมาตลอดปี สมทานซึ่งศีลห้าศีลแปดเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ละ บริบูรณ์ ถ้ากับเราละบาปบำเพ็ญบุญ ก็มาทำใจให้ผ่องใสกัน เดินจงกรมรอบพระเจดีย์108เราเดินได้ยากมีอายุมากร่างกายมัน เปลี่ยนแปลงไปที่เรียกว่า ร่างกายมันไปไม่กลับละ ร่างกายมันไปไม่กลับก็คือมันเสื่อมไปแล้วบางอย่างมันไม่กลับมามันแข็งแรงเหมือนเดิม ตอนอายุเป็นเด็ก วิ่งขึ้นวิ่งลงบนภูเขาก็ได้ เห็นคนมีอายุมากก็เดินขึ้นก็ร้องโอดร้องโอยเราก็ไม่รู้จัก พอเราแก่เข้ามาแล้วก็รู้จักแล้วคนแก่เป็นอย่างไรอันนี้รู้ละ เมื่อก่อนเห็นคนแก่อยู่แต่ยังไม่เห็นนะ รู้จะรู้แต่ยังไม่เห็นชัดแจ้งหรอก เมื่อเรามามีชราเข้ามาเราก็จะเริ่มรู้จัก แล้วก็พอประมาณในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ปฏิบัติภาวนาในความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นมา จิตมันจะค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อยนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานใจ นี่เป็นมนุษย์สาเทโวนะ มนุษย์สาเทโวนะ สมควรในการฟังธรรมะ เห็นประโยชน์ของการฝึกจิตให้สงบ เห็นโทษของจิตที่มันวุ่นวายคิดไม่หยุด แต่เราก็วัดเป็นจิตของเรา แท้ที่จริงจิตถูกความหลงอวิชชาปรุงแต่งไปแล้ว เกิดสังขารก็ปรุงแต่งวุ่นวาย เพราะเราก็ต้องมา ฝึก จิตใจ ของเราบ้าง อยู่ที่บ้านก่อนจะนอนก็สวดมนต์ภาวนา ทำวัดย่อๆนั่งสมาธิ เราจะหลับตาดูลมหายใจเข้าออกจะได้เห็นว่าจิตของเรามันวุ่นวายอะไรบ้าง ทั้งวันที่เรารับรู้ในอารมณ์ก็เป็นตัวตนทั้งนั้นเลย เราไม่มีโอกาสมาชำระจิตของตนให้ขาวรอบ หรือว่าจิตของเราก็จะไม่สงบเลยมันก็ขาวรอบไม่ได้ ถ้าจิตไม่สงบแล้วมันก็ถูกอวิชชาครอบงำเราก็ต้องมาฝึก ให้จิตมีปัญญา มามองตามความเป็นจริงบ้างถ้าจิตมีสมาธิก็สามารถมองเห็นความจริงได้ ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญาเกิดจิตจะบริสุทธิ์ขึ้นมาเรียกว่า ทำจิตให้ขาวรอบได้ ต้องมีอุดมการณ์ คือพระนิพพานเป็นอารมณ์ของเรานั่นเองไม่เบียดเบียนใครทางกายและก็วาจา ในบางครั้งก็หาที่เงียบสงบสำหรับเราบ้าง เป็นเวลาฝึกจิตฝึกใจของเราวันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชาเวียนมาบรรจบครบรอบ ตั้งแต่พระองค์ทรงแสดงวันมาฆานั้นปีนี้ก็ 2,611 ปี และตอนหลังพระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ นะ 66 ปี เราก็ปฏิบัติเราสามารถจะเห็นธรรมเห็นพระพุทธเจ้าได้ ในจิตใจของเราอีกครั้งหนึ่งขอให้ทุกคนตั้งใจมีความสุขความเจริญทุกการทุกท่านเถิด